เป็นป่าเป็นน้ำมันจะหมดนะ
เท่เท่เท่ขี่เลยเดี๋ยวได้ต้องซ่อนแล้ว เอา
บอบอเกือบตายเป็นรอบนะ
จัดจัด
ไปได้ไปได้
<laughs>
ถ้าเดียวดายซ่อนนะ ไปหน้าหันยอดตึกพุดอ่ะ
คนเหลือกำเว้ย
ไปได้
<laughs> จะได้ซ่อนนะ คนหลังคนหลัง
ถ้าเดียวดายซ่อนไปหน้าหันยอดตึกแล้วนะ
<laughs> เป็นเรื่องครับเป็นเรื่อง
รถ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 ไป
นี่นี่เอาคันนี้ เอาเว็บพี่มาตรฐาน
เอาเสียไป
สนุกเปลี่ยนคันนะครับ เป็นไงเดียวได้
ฮะ
เป็นไงเดียวได้
หมดซิดบ่ซ่อนเด็ดขาด
<laughs>
ตังโค้งเนี่ยนะแล้วก็ตังบดีพ่อบ่ซ่อนเด็ดขาด หาเรื่องที่หัวโยกอะไอ้นี่
อะไรครับแกล้งเพื่อนครับผม เดี๋ยวได้ลองซ่อนเหรอ ลองกาขวบซ่อนแล้วมันจะเป็นจะได้วะ
อ๋อซ่อนซ่อนได้เหมือนเหมือนปกตินะเหมือนปกติ
เอ
ที่บอกดิพี่แบงค์ซื้อกางเกงบาสเจ้าไหน
<laughs>
ซื้อเกงบาสแล้วครับ
สุดท้ายครับจะได้เอาอะไรไป เวทป่ามันจะมีน้ำมันนะ
ตัวพันไม่
กันนั้นนะ มันบ่มีสักกันแต่มีกับการเปิดที่มีน้ำมันอ่ะ
เวท ตอนนี้ครับจะไปลุ้นครับเวทป่าก็ไม่มีน้ำมันครับตอนนี้
จอแดน ยังไม่เอาอ่ะไม่เอาจอแดนนะ
ผมลุงน้อยภาคสองนะฮะ
ตอนนี้นั่งกินน้ำกันครับ
ไคลี่ยังโอเคลายไม่ลายไม่ค่อยดี
สุดท้ายก็ ไปง่ายๆ
เติมน้ำมันได้ก่อน
เยี่ยมหมดนี่เรื่อง
แกงแกงเลย สุดท้ายก็เอาคันนี้ไปจนได้ครับ
บังลมหน่อยนะ